ใหญ่ยาวนะจ๊ะ แม่ใหญ่ยาวค่ะแม่ค่ะปลาเส้นค่ะพี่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 ใหญ่ยาวทางนี้เลยจ้า
ทำไมที่คนขาย
ใหญ่ยาวไหม
ขอชิ้นหนึ่งหน่อยคนสวย
ใหญ่ยาวไหมจ้าพี่ใหญ่ยาวทางนี้เลยจ้า
ผมมาเลยด้านหน้าคุณที่รักตักใส่ได้เลยค่ะลูกค้ารับกี่แก้วดีคะยินดีค่ะ
ลูกค้ารับกี่แก้วดีคะ
ยินดีค่ะ
อ่ะยิบเก้าเนี่ยตักผงใส่ได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นภูเขาไฟบุฟเฟ่ลูกค้าสามารถตักได้เลยค่ะด้านนี้ลูกค้าสามารถตักได้เลยนะคะขออนุญาตค่ะ
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แม่ค้าเลิศเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่เขาขยับมาให้เลย
เดี๋ยวพี่ทำให้สักครู่นะคะ แก้วที่สองขออนุญาตค่ะลูกค้าตักได้เลยค่ะ
มิสไมโลไทยแลนด์
คุณลูกค้าตักผมได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้ก่อนนะคะลูกค้าด้านหน้าสวัสดีเรียนเชิญค่ะมาสั่งร้านนี้ได้เลยนะคะยินดีเรียนเชิญนะคะ
ร้อนไหมพี่
จุ่มร้อนๆหน่อย
ได้ครับ ขอโทษค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนได้พี่ก่อนได้นะครับ ก่อนได้นะ
หอยนางรมนะจ๊ะกันเลยจ้ะหรือจะตัวละยี่สิบเก้าบาทสี่ตัวร้อยกันเลย เดียวจ้ะน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยอร่อยกันเลยจ้ะ
จะเอาเปล่า เขาจะเอาแซลมอนดอง
หรือเป็นยำปูม้าสดๆใหม่ๆหอยนางรมนะจ๊ะสามกระปุกร้อยเดียวจ้ะน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยอร่อยกันเลยจ้ะหรือเป็นยำปูม้าสดๆใหม่ๆกันเลยนะจ๊ะตัวละยี่สิบเก้าบาท น้ำจิ้มรสเด็ดเก่าเจ้าเดิมเลยนะจ๊ะ
เขาเรียกว่าซูชิ
ตัวนะคะลูกละตัวให้หมีมันตกแบบนี้ค่ะ ลูกเดียวยี่สิบ เลือกได้
โอ้เก่งอ่ะ
เข้าไปตรงนั้นนะ
ฮะอันนี้ไงยูริ นี่ไงยูริ
ร้อยเดียวพอ
วิธีการ
ใครอ่ะ
โอ้
พี่ปาหนูปาได้สองอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ก่อน
สวัสดีครับจับฉลากได้
โว้เก่งเลยไอ้เจมิงได้แต่รางวัลย่อย
ย่อยก็มี
โอ้
ย่อยก็มี
บำรุงไปเยอะเลย
รางวัลใหญ่
อันนี้พี่ปาได้สอง
เหรอ อยากเล่นอันเนี้ย
ไม่อยากเล่น
จะกลับแล้วว่ามานานแล้วกลับแล้ว
เล่นเครื่องเล่นกันแล้วเล่นมาก
อ๋อ
เล่นมากได้สองแล้วจะได้รางวัลใหญ่
สามลูกยี่สิบครับ เข้าไปข้างในเลยนะผู้หญิงครับ
โย่แรงๆเลยพ่อ
ปายังไงก็ได้ให้หมีตกพี่เดี๋ยวดูโชว์นะ
โบละโบหาย
เขาจะเล่นยังไงเนี่ย ขึ้นเหรอ
มันไม่มีอะไรหรอก
นั่งข้างหลังได้ไหม
โอ้ น่าอร่อยนะปลาน้ำมันคืออะไรพุทราจีนมะเขือเทศ เจลเจล เจล
ไม่จับนะ
ค่ะ